สวัสดีครับ วันนี้ใน map Brookhaven อัปเดตเป็นวัน Halloween ในวัน Halloween มีกิจกรรมก็คือ กิจกรรมหาโทเค็นแล้วได้รถนะครับ ก็คือวันนี้ ผมจะมาแลกโทเค็นกับรถคันนี้ ก็คือรถนี้ต้องหาลูกอม candy มาสามสิบวันนี้เราจะไปหากันเลย นี่นะครับจุดที่หนึ่งได้แล้ว แล้วก็อยู่ในน้ำครับ อยู่ในน้ำแล้วก็อยู่ด้านบนนั้นครับ ด้านบน ด้านบน หาบันไดเลยครับ หาบันไดปีนเลยครับ หาบันได เอาบันไดเลยครับ กระโดดไม่ขึ้นก็เอาบันไดเองเลยครับ นี่ครับ ก็ยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเอาบันไดอีกอีกรอบนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่แบบขี้เกียจรอก็สามารถปรับความเร็ววิดีโอได้เลยนะครับ นี่นะครับขึ้นไปเลย นี่ โอเคครับ ไปกันจุดต่อไปกันเลยครับ จุดต่อไปอยู่หลังตรงนี้นะครับ หลังตรงนี้เลยครับ นี่ครับเอาไปเลย ไปต่อกันเลยครับ ไปต่อกันเลยนี่ครับ จุดต่อไปอยู่ด้านบนนี่ครับ อยู่ด้านบน ขึ้นไปเอาเลยนะครับ ขึ้นไปเอาเลย ตั้งบันได ตั้งบันไดก่อนครับ ตั้งบันไดครับ แล้วก็กระโดดไปเลยครับ นี่ครับได้แล้ว จุดต่อไป รอบนี้มาในธนาคารนะครับ ให้เตรียมระเบิด รอไปเลยครับ เตรียมระเบิด จากนั้นเราก็หยิบบัตรตรงนี้ครับ บนโต๊ะสีเขียว หยิบบัตรเลยครับ พอหยิบแล้ว เราก็ขึ้นไปชั้นสองของธนาคารครับ และเดินเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็วางระเบิดเลยครับ วางระเบิด วางระเบิดเลยครับ นี่ครับ เข้าไปเอาเลยครับ ได้หกแล้วนะครับ จุดต่อไป รอบนี้เราจะมาในร้านขายอาหารนะครับ นี่ครับเข้าไปเลย ในห้องน้ำไม่มีครับ ไม่มี อยู่ที่ตู้ขายอาหารครับ ไปกันเลยครับที่ต่อไปที่ต่อไปเดี๋ยวเราไปสนามบินกันเลยครับ ตอนนี้ได้เจ็ดแล้วนะครับ สนามบิน อยู่แนบกำแพงเลยครับ ที่กำแพงเลยครับ หยิบเลยครับ ไปกันเลยครับ ในเครื่องบินต่อครับ ในเครื่องบิน
ก็เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นมาที่ห้องเก็บอาหารครับ แล้วก็หยิบกันไปเลยครับ เจอแล้ว หยิบไปเลย หยิบไปเลย แล้วก็จากนั้นก็ออกจากเครื่องบินเลยครับ ออกมาเลยครับ แล้วก็รอบนี้ไปด้านหลังของ hotel นะครับ เจอแล้วครับ หยิบไปเลยครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปที่จุดล้างรถนะครับ จุดล้างรถ ก่อนอื่นเราไปห้างสรรพสินค้าก่อนครับ ก็เข้าไปในโรงหนังครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็เข้าไปที่ห้องควบคุม แล้วก็จะเจอครับตรงนี้ แล้วก็หลังจากนี้เราก็ไปชั้นที่สองกันเลยครับ ไปที่ร้านเบอร์เกอร์ นี่ครับเจอแล้ว โอเค ไม่มีแล้วครับ ลงไปเลย ตอนนี้ก็สิบสองแล้วนะครับ สิบสองแล้ว ลงเลยครับ ต่อไปไปที่ร้านล้างรถนะครับ นี่ครับถึงแล้ว อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ หยิบเลยครับ จุดต่อไปนะครับ ไปที่โบสถ์ครับ ไปที่โบสถ์ ไปกันเลย ไปกันเลย นี่นะครับ นี่นะครับ เอาเลย แล้วก็บนตรงนี้ครับ บนหลังคา แล้วก็หยิบไปเลยครับ บนตึกเลยง่ายๆครับ แล้วก็ล่างบันไดครับ ล่างบันได ไปกันเลยครับ แล้วก็ในสถานีตำรวจครับ ในสถานีตำรวจ นี่ครับ หยิบเลยครับ หยิบเลยครับ จากนั้นปีนบันไดครับ ปีนบันได หยิบเลยครับ นี่ครับ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะครับ ที่เป็นบาสเกตบอล นั่นครับ เอาเลยครับ ออกไม่ได้ครับ ออกไม่ได้ ออกไม่ได้ครับ ออกไม่ได้ ไปกันเลยครับ ไปกันเลย จุดต่อไปครับ มาที่ทนายครับ นี่ครับ โอเคครับ ไปกันเลย จุดต่อไปที่เราจะไปก็คือโรงพยาบาลนะครับ ไปที่ห้องผ่าตัดนะครับ ห้องผ่าตัด ห้องนี้ไม่มีครับ ห้องนี้ไม่มี ออกมาหน้าโรงพยาบาลครับ ออกมาหน้าหน้าโรงพยาบาล แล้วก็เอาบันไดครับ เอาบันได แล้วก็ปีนขึ้นไปเลยครับ ตอนนี้ก็ยี่สิบสองแล้วนะครับ จะครบสามสิบแล้ว แล้วก็มาที่ร้าน Auto Shop ครับ ยังไม่เจอครับ ยังไม่เจอ ยังไม่เจอนะครับ แล้วก็ไปที่สุสานครับ ไปที่สุสาน นี่ครับ เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ หลังจากนั้นครับ แล้วก็ขึ้นที่รับของโรงพยาบาลครับ กระโดดไปเลยครับ กระโดดไปเลย กระโดดไปเลยครับ นี่ครับ อยู่หลังตู้นี่นะครับ อยู่หลังตู้ เอาเลยครับ หลังจากนั้นเราเข้ามาในโรงเรียนเลยนะครับ เอาบันไดครับ อยู่ด้านบนนี้ครับ เอาบันไดเลยครับ อยู่ที่สนามบาสเกตบอล เอาบันไดเลยครับ เอาบันไดเลยครับ ปีนเข้าไปเลยครับ เอาเลยครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นเราไปห้องแม่บ้านของโรงเรียนนะครับ ห้องนี้ครับ นี่ครับ หยิบเลยครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ โอเค ไปต่อเลยครับ หลังจากนั้นออกมานะครับ แล้วก็เราจะเจอนะครับ อยู่ที่ป้ายนะครับ อยู่ที่ป้าย ป้ายอิฐ เอาเลยครับ แล้วก็ที่ต่อไปนะครับ อยู่ที่ที่รับ ที่รับครับ ที่รับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ เราให้เปิดครับ แล้วก็เข้าไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้กดที่โคมไฟนะครับ ตบ กดที่โคมไฟ แล้วก็เอาเลยครับ ตรงนี้ครับ แล้วก็ออกเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ ออกเลยครับ หลังจากนั้นก็เหลือสองจุดแล้วครับ ก็คือ ที่ร้านคาเฟ่ เข้าไปในร้านคาเฟ่กันเลยนะครับ โอ้ยผิดร้าน ร้านคาเฟ่ครับนี่ครับ นี่ครับ อยู่ด้านบนนี้ครับ โอเคครับ เอาไปเลย แล้วก็หลังจากนี้ก็เหลือที่สุดท้ายนะครับ ไปที่ร้านซ่อมรถใหม่ครับ ร้านซ่อมรถ ไปกันเลยครับ ร้านซ่อมรถ ตรงนี้ก็อยู่ที่ ตรงนี้ครับ อยู่ที่ตรงนี้เลยครับ หยิบเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ครบแล้วนะครับ ได้รถแล้วครับ โอเค นี่ก็ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอารถให้ดูนะครับ โอเค ได้แล้วครับ ได้มาแล้ว ลองขี่ดูครับ รถนี้ก็จะมีไฟด้วยนะครับ มีไฟ โอเคครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง บ๊ายบาย